แทบอยากขายคันเก่าทิ้ง หลุด All New Kia Grand Carnival ดูลุคป๋ามากมาย ในปัจจุบัน Kia Grand Carnival กลายเป็นซีรีส์รถขายดีที่สุดของแบรนด์ Kia ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากมันเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่มีตัวถังขนาดใหญ่โตมากมาย แต่จำหน่ายในราคาที่สมเหตุสมผลเอามากๆ มีให้เลือกตั้งแต่รุ่นถูกสุดจนไปถึงแพงสุดที่มีออปชั่นหรูหราสมราคาครับ ในปัจจุบัน Grand Carnival ก็ยังคงเป็นรถเรือธงอยู่เช่นเคยครับ แต่เหลือเวลาอีกไม่นานที่ All New Kia Grand Carnival จะเปิดตัวเพื่อมาทดแทนรถรุ่นเก่าที่กำลังจะตกรุ่นในเร็วๆนี้ จนมีภาพ spyshot ภาพแอบถ่ายเจ้ารถคันนี้อย่างคับคั่ง จนถึงขั้นมีภาพหลุดแบบ computer generate ออกมาให้เห็นกันแล้วด้วย ล่าสุดเราก็ได้รวบรวมทั้งภาพแอบถ่ายและภาพหลุดของ All New Kia Grand Carnival รวมไว้ในคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Kia Grand Carnival รุ่นเดิมจัดว่าสวยแล้ว แต่สำหรับรุ่น All New นั้น ก็เป็นการยกระดับการออกแบบไปอีกขั้นหนึ่ง เนื่องจากมันมีการปรับภาพลักษณ์ตัวรถใหม่จนไม่เหลือเค้าโครงเดิม นั่นก็คือมีการปรับรถให้ดูเท่ ดูคูลดูลูกป๋าขึ้นยังไงไม่ทราบนะครับ ทั้งๆที่มันยังคงใช้โครงสร้างตัวถังของรถรุ่นเดิมอยู่เลย ถือว่าทีมดีไซน์ของเกียทำการบ้านมาได้ค่อนข้างโอเคเลยครับ All New Kia Grand Carnival เปลี่ยนลุคจากรถมินิแวนที่ทุกคนในครอบครัวสามารถเข้าถึงได้ ให้กลายเป็นรถมินิแวนที่มีบุคลิกเฉพาะตัวมากขึ้น มีเส้นสายหรือองค์ประกอบการดีไซน์คล้ายกับรถยนต์อเมริกันมากขึ้น ได้แก่ การปรับทรงรถให้ดูเหลี่ยมกล่องขึ้น การออกแบบไฟหน้าและ Daytime Running Light ที่ดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น ออกแบบกระจังหน้าที่มีมิติแปลกๆใหม่ๆ มีการกดความสูงตัวถังรถให้ต่ำลง และออกแบบกรอบกระจกหน้าต่างที่ดูเหลี่ยมสันขึ้นเป็นต้น สังเกตดีๆว่าด้านหน้าของ All New Kia Grand Carnival จะคล้ายๆกับ All New Kia Sorento อีกด้วย การออกแบบภายในห้องโดยสารที่ต้องบอกไว้เลยว่าเกียร์จะขยับไปข้างหน้าอีกขั้น ด้วยการจับมาตรวัดหน้าจอผู้ขับขี่และหน้าจอสัมผัสรวมอยู่ภายในอาณาเขตเดียวกัน มีการออกแบบชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารที่ดูหรูหราล้ำสมัยอีกก้าวใหญ่ๆเลย ชนิดที่เรียกว่าใครใช้รุ่นปัจจุบันก็แอบอยากจะเปลี่ยนมาซื้อตัวใหม่เหมือนกันแหละ พร้อมกันนี้ยังมีการออกแบบโทนสีภายในห้องโดยสารที่ดูฉูดฉาด แต่ยังดูพรีเมียมอยู่ ทำให้ All New Kia Grand Carnival สามารถก้าวไปยังขีดจำกัดใหม่ๆได้ สำหรับเมืองไทยนั้นคาดว่าน่าจะได้เห็น All New Kia Grand Carnival ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ